สนธิลั่นนะฮะ ถ้าคุณขายชาติเมื่อไหร่เจอกันแน่ ปมพิพาทเกาะกูดเนี่ยนะ นะครับแหมลุงสนธิ บอกถ้าคุณทำดีผมก็ชื่นชมแต่เรื่องเกาะกูดเนี่ยนะผมไม่ยอมเพราะมันเป็นของคนไทยมันเป็นของคนไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 5 แล้วมีเอกสารยืนยันชัดเจนนะตั้งแต่ฝรั่งเศสเนี่ยมาโอ้โหอะไรนะมายึดครองประเทศไทยเนี่ยนะก็มีเอกสารชัดเจนนะรัชกาลที่ 5 ก็ตกลงเซ็นกับฝรั่งเศสไปเรียบร้อยแล้วมีหลักฐานมีอะไรชัดเจนมันจะมาแบ่งเกาะกูดไม่ได้มันจะมาพื้นที่ทับซ้อนอะไรไม่ได้ นะครับ นะงานนี้เดือดเดือด แหมแอดมินก็ไม่ยอมเหมือนกัน นะต่อให้ลงถนนก็ต้องลงอ่ะนะ เอาสินะมาสู้กันหน่อยก็แอดมินเชื่อว่าคนไทยก็คงไม่ยอมหรอกแต่ แอดมินก็เชื่อว่าเดี๋ยวเลือกตั้งใหม่เดี๋ยวมันก็ชนะ <laughs> เพราะคนไทยนี่ยังไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ยังเลือกตั้งไม่ค่อยเป็น นะ นะครับผ่านไปกี่ปีกี่ชาติก็เลือกอยู่นั่นแหละทักษิณทักษิณทักษิณเนี่ยนะโอ้ เหนื่อยใจ นะต่อให้ลงถนนต่อให้ขับไล่ต่อให้มันจะขายชาติจริงนะฮะ ถามว่านะครับ คนก็ยังเลือกตั้ง ต่อให้มีปฏิวัติใหม่ อีกนะทักษิณหนีอีกแล้วเลือกตั้งอีกเพื่อไทยก็ชนะเหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละ นะเดี๋ยวบางคนบอกเอ้ยแอดมินอันไหนว่าไม่ลงถนนเดี๋ยววันนี้ไม่แหละบอกลงถนนอ้าวเรื่องนี้ยอมไม่ได้ นะเอาไงเอากันเรื่องนี้ยอมไม่ได้นะครับส่วนไอ้เรื่องที่ไอ้ทักษิณจะกลับมาใหม่เนี่ยค่อยๆว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกัน นะ ส่วนคนไทยจะเลือกไอ้เพื่อไทยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ค่อยว่ากันก็แล้วกัน แต่ถ้าเกิดมาขายชาติขายแผ่นดินอันนี้ยอมไม่ได้เหมือนกัน นะครับต่อให้ลงถนนอีกรอบก็ต้องลงนะฮะ ถึงแม้จะมีลูกหน่อยนะก็อาจจะไม่ลงเต็มที่อาจจะลงสักวันสองวันอะไรอย่างงี้ นะจริงๆมันเป็นเรื่องของคนไทย นะเลือกชาติเชื้อไทยเรายอมไม่ได้หรอกครับ ไม่ว่าคุณจะเสื้อเหลืองไม่ว่าคุณจะเสื้อส้มเสื้อแดงถ้าคุณยอมในเรื่องของโกกูดเนี่ยนะก็ไม่รู้จะว่าไงแล้ว ใช่ไหมอันนี้มันต้องรวมพลังกันแล้วนะครับ แอดมินเชื่อว่าคนเสื้อแดงเขาก็คงไม่ยอมหรอก นะที่จะไปยอมให้ทักษิณมันไปหาขายเกาะกูดเนี่ยขายแผ่นดินไทยเนี่ยพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยก็คงจะไม่ยอมหรอก นะ ถ้าเกิดว่าขายเมื่อไหร่นะเจอกันแน่นะแต่ถ้าคุณไม่ขายก็โอเคแล้วไปแล้วก็ขอให้คุณโชคดีนะคุณลุงสนธิก็คงพร้อมที่จะชื่นชม แต่ถ้าคุณขายเมื่อไหร่แล้วก็เจอลุงสนธิแน่แหมลำบากลุงสนธิอีกแล้ว ต้องลงถนนอีกแล้วนะครับ ลงถนนตอนนั้นไล่อีปูไล่อะไรก็วุ่นวายแล้วนะ แม่ นะคราวนี้จะลงอีกเหรอคงไม่ต้องลงแล้วมั้งนะเขาคงไม่ขายแล้วนะ ดูทรงก็คงจะแบบ แค่ขู่เขาก็กลัวแล้วนะแค่ลุงสนธิขู่ก็ไม่กล้าทำแล้ว ใช่ไหมดังนั้นต้องขู่ไว้ก่อนนะแอดมินก็ต้องมาขู่ไว้ก่อน ถ้าคุณขายชาติเมื่อไหร่นะเจอแน่เจอแน่เจอกันแน่ นะครับพร้อมลงถนนเหมือนกันเว้ยไม่ยอมเว้ย นะคนไทยไม่ยอมหรอกเกาะกูดก็คือของคนไทยเว้ยนะไม่ยอมแน่นอนเว้ย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ